แต่มันอยู่ในรถ
ไม่เคยได้ยินเพลงนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย วันนี้ไม่อู้ฟู วันนี้ไม่ วันนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
แต่เรา
ชูโทโร่
จะได้แบบจะได้แบบเช็ค
อะไรหรอ
ไม่รู้ชูโทโร่อะไรไม่รู้อ่ะ
โอเค เอานะ เฮ้ย แป๊บนึงนะสาวๆ
ได้เลยค่ะ ปึ้ง
ปึ้ง
ปึ้ง มา
เตอร์โอเคครับ ครับ
เอาวันนี้น้องออม พี่หลิงหลิงมาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ใช่
วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับ The Mall แล้วก็ Bangkok Thaionline M Visa นะคะ
อืม
แล้วก็ได้เจอแฟนๆ มาส่งต่อพลังให้กันเนื่องในโอกาสที่แบบเป็นเดือนของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ได้พูดพูดคุยบนเวทีรู้สึกว่าแบบดีต่อใจ แล้วก็บวกกับน้องออมได้ไปชูชมสวนดอกไม้
จะไปชมสวนดอกไม้ค่ะ
ซึ่งสวยมากที่แบบเห็นในจอ
ใช่ใช่ใช่
ของจริงสวยไหมคะ
ของจริงสวยมากแล้วก็ออมก็เลยเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยแบบพาครอบครัวพาเพื่อนพาแฟนมานะอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นแบบอะไรที่น่ารักแล้วก็แบบฮีลใจสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้ในวันที่เราเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเหมือนนี้เป็นงานแฟนมีตย่อมๆใช่ไหม
จริงเหรอก็คล้ายๆคล้ายๆเลยได้เป็นอีกหนึ่งงานที่ทำให้เราได้เจอกับแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
คล้ายๆเนาะ อืม เราตื่นเต้นทุกครั้งไหมเวลาเราได้เจอกับแฟนๆหรือว่าออกงานแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตลอดไม่มีครั้งไหนไม่ตื่นเต้นเจอเขาก็ยังแบบทำตัวแบบต้องละลายพฤติกรรมก่อนอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบเป็นอะไรที่ดีใจมากๆทุกครั้งที่เจอพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
อย่างอย่างอย่างเมื่อกี้น้องออมไปเดินดูดอกไม้มาชอบดอกอะไรที่สุดคะ
ไฮเดรนเยียจริงๆเป็นคนชอบไฮเดรนเยียมากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ้ยเมื่อกี้มีไฮเดรนเยียเยอะมากก็เลยแบบดีใจ
อืม ถ้าได้ถ้าได้ดอกไม้ก็ต้องเป็นดอกนี้เนาะ
ไม่เอาเอาดอกกุหลาบ
อ่ะเอา เออเอาดอกกุหลาบอย่างเดียว
ใช่เอาดอก
ต้องเป็นสีอะไรสีอะไร
สีแดง
อ่าบอกฝั่งนู้นหรือเปล่า
สีแดง
กุหลาบสีแดง
Happy birthday น้องออมอย่างเงี้ย
ดอกกุหลาบสีแดง เออเดี๋ยวพี่หลิงอะฮะมีแบบว่าชอบดอกไม้อะไรบ้าง
หลิงชอบดอกไม้เหรอ
ตัวเรา
ถ้าชอบก็คงชอบเอ่อ ดอก เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ
เป็นอย่างทิวลิปเหรอ
อาจจะมีอยู่ในหัวแต่นึกชื่อไม่ออก
วาเล่เหรอไอ ไอ
อ่าชอบชอบทิวลิปแล้วก็ชอบ Lily of the
อืม
Valley
เออ Lily of the Valley หรืออะไรไม่รู้พี่หลิงเคยเคยพูดถึง
Lily of the Valley
อืม
ดอกนี้
ใช
อืม
ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่เพราะรู้สึกว่าแบบมันมีความมีความน่ารักแล้วก็มีความแบบ หายากนิดนึง
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าให้เปรียบอาแต่ละคนเราเป็นดอกไม้คิดว่าแต่ละคนแบบเปรียบกับเป็นดอกไม้อะไร
อ่า
ดอกกุหลาบสีแดงค่ะ
เราสีแดง
ดูชุดก็รู้ว่าชอบมาแบบแดงเลยมันก็จะมีความแบบคือเวลาเรานึกจะให้อะไรก็ส่วนมากก็จะเป็นดอกกุหลาบสีแดงอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
เข้า ชุด นะ
เออ
มีความสวยงามที่แบบโดดเด่น
เออ
เลย
แต่อีกในหนึ่งคือความแซ่บนะ
ใช
อ๋อ
่
ความเซ็กซี่
แซ่บ
ความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย้
เหรอ โอ
ใช
ย
่
คิดว่าไงน้องออม
ของพี่หลิงอะเหรอ
เออ
พี่หลิงของออมคิดว่าขอเป็นดอกทานตะวันละกันเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบดอกทานตะวันอยู่แล้วแล้วก็ไป research มาเขาบอกมันหมายถึงความอบอุ่นแล้วก็ความสุขแล้วก็ความจริงใจซึ่งมันเป็นตัวพี่หลิงทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่าขอเลือกดอกทานตะวันให้เป็นตัวแทนพี่หลิงละกัน
อืม
อืม
อ่ะแล้วแล้วเมื่อกี้ก็มีพี่หลิงทำดอกไม้ให้น้องออมด้วย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช
เป็นยังไงบ้างคะน้องออมเห็นชอบไหม
่
ชอบไหมคะ
ออมชอบสิ พี่ทำอะไรให้ก็ชอบหมดนั่นแหละ
อืม
อาจจะไม่ได้สวยมากแต่ชอบก็ดีใจมาก
มีเวลาจำกัดมีเวลาจำกัด
ค่ะ
เอาพูดถึงละคร
อ๋อครับ
เป็นกระแสมากเพราะว่าโฆษณาเยอะเวอร์
โอ้ยดีใจจังเลยสรุปน่าจะถึงปะ
ถึงไหมร้อยตัว
โอ้ยไม่อะไรไม่รู้ละไม่รู้จำนวนที่แน่ชัดแต่ก็ขอบคุณโฆษณาทุกตัวที่เข้านะคะ
อ่ะคนค่ะก็เรียกว่าปังตั้งแต่
ค่ะ
อี พี แรกเลย แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ อี พี สี่แล้ว
อืม
อ๋อใช่คืนนี้ อี พี สี่เพราะทุกๆวันศุกร์ก็จะมีเพียงเธอสองทุ่มครึ่งค่ะก็ อี พี นี้ก็น่าจะ เห็นหลิงตำส้มตำแล้วก็ มีฉากแอคชั่นเล็กน้อย
อืม
เนาะ
อืม feedback เป็นยังไงบ้างที่แบบเราที่ติดตามผ่านทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็จริงๆเท่าที่ติดตามมานะก็มีมีหลายแบบเลยก็
เออ
มีทั้ง ชอบแล้วก็แบบถ้ามีอะไรก็จะแบบแบบ ติชมมาอะไรอย่างเงี้ยมันมีทั้งหมดอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ย
หรอเอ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 อ แสดงว่าเราอ่าน feedback
ถ้าเรา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากค่ะคือเห็นแบบเท่าที่มันผ่านหน้าไทม์ไลน์มาอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกอย่าง อืมแต่ก็ได้คือเรียกว่าผลตอบรับดีมาก
ใช่คือแบบออมก็ดีใจที่แบบแฟนๆชอบกัน
อืม
แล้วก็ดีใจที่พวกเราสองคนกลับสู่จออีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ติดตามอีเวนต์มานานใช่
อืมเป็นไงบ้างพอผ่านมาจากคืนนี้ อี พี ที่สี่
ใช่
สาม อี พี ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ผลตอบรับดีนะ คนชอบมากๆ พี่ตะวันเท่มากหล่อมากแบบอุ้มท่าเจ้าหญิง
เออ ออกมาซีนเนี่ยเออ
อุ้มน้องไอล่าท่าเจ้าหญิง
เออ
เออ คนก็กรี๊ดกันอะไรอย่างเงี้ยดีใจค่ะดีใจที่ทุกคนชอบ
อืมพี่หลิงล่ะ
แล้วก็ร้องร้องให้ฉ่ำเลย
เออใช่เศร้าซึม
เออ
อี พี ที่แล้วเศร้าซึม
คนจะเป็นไบโพล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวรักเดี๋ยวแบบเศร้าเดี๋ยวอะไร
สุดๆบอกเลยต้องคอยติดตามชมนะคะ
อืม
อ่ะอยากให้อยากให้ spoil อี พี สี่นี้หน่อยค่ะว่ามันจะเข้มข้นอะไรยังไงบ้าง
อี พีคืนนี้หน่อยเออ
spoil เชื่อไหม ตัวนักแสดงเองเนี่ยก็เริ่มไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างคือทุกคนรู้พร้อมกับทุกคนเลย
เออ เราก็ยังไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีอะไรบ้าง
นะ ใช่เมื่อตอนเราเล่นอ่ะเราเล่นสับไปสับมา
เออเออเออ
แล้วแบบเอ๊ะ อี พี สี่ อี พี สี่คืออะไรเนาะอย่างเงี้ยแต่ว่าจำจำได้ว่ามีเรื่องสำคัญก็คือน้องไอล่าโดนโดนคนไม่หวังดีจัดการอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาช่วยเอาว่าซีนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งซีนที่แบบออมออกมาจากซีนแล้วแบบร้องไห้ไม่หยุดเลยเหมือนกันเพราะว่าแบบกลัวพี่เขาแต่พี่เขาน่ารักมากเลยนะหวานมากแล้วก็เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบพี่เขาเล่นดีมากเราเลยแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นกับซีนนั้นมากอะไรเงี้ยก็อยากรู้แล้วค่ะว่าซีนนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูซีนนั้นด้วยกันนะคืนนี้นะสองทุ่มครึ่ง
เออ อ่า อืม
ค่ะ
อ่ะอย่างอย่างอ่ะอย่างนี้คือต้องเตรียมทิชชู่ไว้เลยไหมคะ มันจะมีแบบน้ำตรงน้ำตาไหม
มันจะมีซีนเออ
อ่าในส่วนนี้อาจจะยังทนได้อยู่
อ่าเพราะเราซีนเราก็สวิงมากอารมณ์
เออ ใช่
ใช่ไหม
ใช่นักแสดงก็สวิงหลบ
อ่ะเห็นเห็นว่ามีพี่หลิงจะมีตำส้มตำให้น้องไอล่าด้วยใช่ไหมคะพี่พี่ตะวัน
เออ
ใช่ค่ะ
นะคะคืนนี้ใช่ไหมคะ
น่าจะคืนนี้นะเห็นเขาบอกกัน เอ่อ ก็จะมีหวังว่า จะสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ขายซอฟต์พาวเวอร์
ให้กับ ให้กับทุกคนที่มาเที่ยวไทยแลนด์นะคะลอง
อยากกินส้มต
เออ
ลองดูส้มตำอร่อยมากค่ะ
แล้วแล้วปกติชีวิตจริงเราทำอาหารเสิร์ฟไหมให้น้องออม
หลีกอ่ะไม่ไม่ทำแทบจะไม่มีเวลา
เออ
ชีวิตจริงปลอดปลอดเรียน
เลยใช่ ชีวิตจริงก็ปอกทุเรียนได้บ้าง
บอกทุเรียน เออ
แตงโมได้
ำ
อย่าง
บ้าง
ล่าสุด
ส้มตำเราทำเป็นไหมชีวิตจริง
ทำไม่เป็น
ทำอร่อย
ทำเป็นหรอ
หรอ
ไม่ชีทำได้แต่ว่าคืออร่อยแบบอร่อยเลยอ่ะวันนั้นไปออกรายการแล้วแบบมีการตำส้มตำเป่าทุเรียนเนาะ
คือกินได้ เออ
ไม่ได้ขนาดนั้น
ของออมกินไม่ค่อยได้แต่ของพี่หลิงกินได้
เออเออเออหมายถึงเราตำเองไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมพี่ออม
ไปศึกษามาจากในละคร ตามแบบ เขาเรียกตามใจน้องออมสุดจำไม่ได้คือฟิลนี้
เออ อ่าอย่างสูตรของน้องออมจะต้องเป็นรสชาติไหน
เค็ม
รสรสชาติแล้วแล้วแต่อารมณ์น้องออมเลย อารมณ์ดีก็จะหวานหน่อย
อ่า
อารมณ์ไม่ดีก็อาจจะเปรี้ยวหน่อย
เออ
ใช่
อืม
ขึ้นอยู่กับแม่ค้า
เออ
สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได
เออ้
แต่
ถ้ามีโอ
อร่อยเพราะคนกินดู
ถ้ามีโอกาสได้ทำอาหารอีกอยากทำเมนูอะไรให้น้องออมถ้าเกิดได้ทำได้ทำอะไร
ได้ทำเหรออืม ตอนนี้น้องออมชอบกินอะไร ชอบตำ ส้มตำอะ
ตอนนี้อยากกินส้มตำมากตั้งแต่อยู่ในห้องแต่งหน้าตะกี้แล้วก็บอกพี่ลิเอ้ยบอกแม่ว่าอยากกินส้มตำแต่แม่บอกไม่มีกินสลับไปก่อนนะ
ส้มตำอยู่ดี เออ ต้องเป็นปลาร้าไหม
เขาอยากทำอะไรก็ทำ
ต้องเป็นปลาร้า
แซ่บๆเนาะพริกกี่เม็ด
ไม่ใส่พริก
เพราะเราไม่กินเผ็ด
แล้วกินตำปลาร้าไม่ใส่พริก
มันจะอร่อยเหรอ
อร่อยมากกินมาทั้งชีวิต
เพราะแสดงพี่หลิงทำให้กินแล้ว
จริง แต่พี่หลิงตำเผ็ดน้อยให้
อ่า
แต่ว่าวันหน้าไม่ใส่พริก
โอเค
โอเค
แล้วด้านน้องโอบีอยากจะทำอะไรเมนูอะไรให้พี่หญิงทาน
อยากกินอะไรจ๊ะ
ได้หมดเลย
เดี๋ยวฉันทำให้ฉันเป็นเชฟ
ใช่ตามใจเชฟ
เป็นโอมากาเสะ
เออ
อิจิรังเซ
อ่าซูชิซูชิ
อย่างอย่างไปพูดถึงข้าวผัดไข่ที่ว่าพี่ตะวันทำให้
ค่ะ
อันนั้นคือทำลงมือทำเองจริงๆเลย ใช่ไหมคะอันนั้นคือลงมือทำเองจริงๆเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ ใช่ลงมือทำจริงๆเลยก็จะมีอุปกรณ์ที่เขาตั้งไว้ซึ่งหลิงก็ไม่เคยใช้ซอสพริกมาผัดกับข้าวผัดเป็นครั้งแรกก็เลยแบบค่อนข้างที่จะมีความสงสัยว่ารสชาติเป็นยังไงก็เลยแบบเต็มที่เลยใส่เข้าไป
อันนี้คือที่ใส่ซอสพริกนี่คือเป็นสูตรของ
สุดของพ่วงกับเลยค่ะ
ร่วมกัน
พ่วงกับบอกว่าอร่อยมาก ด้วยพี่นายเห็นว่าแบบฝั่งเกาหลีซีรีส์เกาหลีก็ชอบแบบเออกินอาหารก็เลยมี inspire ว่าเอออยากเอาอาหารเข้ามาเพื่อที่จะมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่บางคนบอกว่า แบบกินมาตลอดแล้วอร่อยมากบางคนก็แบบไม่กินไม่เคยกินเลยแล้วแบบเฮ้ยมันจะได้หรอลองไปทำดูนะคะข้าวผัดซอสพริก
ซอสพริกแล้วน้องแอน้องออมชิมแล้วเป็นยังไงคะ
ค่ะ
อร่อย
อร่อยเลย
คือหนูกินอะไรหนูก็อร่อยหมดอะน้อยมากที่จะกินแล้วไม่อร่อยอะ
อ่า
โอเคใกล้ใกล้วันแม่แล้วค่ะแต่ละคนมีมีแผนอะไรบ้างไหมคะ
เออ
โอ้โหแค่เราไม่มี ก็มี ก็มีแผนแบบเออไปกินข้าวกับแม่แล้วก็แล้วก็เตรียมของขวัญให้แม่แล้ว
เตรียมเปย์คุณแม่เลย ชิ้นใหญ่ไหมของขวัญชิ้นใหญ่ไหม
เปย์ตลอดเปย์เนี่ย
คนเนี้ยเป็นเป็น
ลิง
ยอดนักเปย์ของจริง
เป็นสายเปย์จริงๆใช่
น้องออมมีเตรียมให้คุณแม่ไหม
ออมเตรียมไว้แล้วค่ะ แล้วก็ไปวันนี้เพิ่งไปคุยมาเองอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนั้นเรื่อง
เรื่องอะไรคะ
แหวน
อ๋อเรื่องแหวน
เตรียมแหวนให้แม่ ใช่
เออ
บอกพาแม่ไปเลือก ไม่ไม่ feel เซอร์ไพรส์แต่ว่าพาแม่ไปเลือกดีกว่า
วันนี้มีการเปิดตัวช่างไฟถึงออมด้วย
อืม
ใช่
อ๋อเขาเรียกว่า
บงบงบง
บงบง
บง
บงบงบง
บง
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 บงบง
บง บอใบไม้งองูบง
ไลฟ์สติ๊ก
บง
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 อย่าบงใช่ใช่
บง
ก็บงสองอันเนี้ยพวกเรามีส่วนในการช่วยออกแบบด้วยก็คือก็คือตอนที่ออกแบบอะคนออกแบบเขาบอกว่าเออน้องออมอยากได้รูปอะไรพี่หลิงอยากได้รูปอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้ามันเป็นไปได้
ไว้ อืม
เขาก็จะใส่ลงไปให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อ่า
มันมีรูปผีเสื้อออกมา
เอ้ยที่เราเลือกเอง
ใช่ที่เราเลือกเองแล้วฉันก็แบบว้ายเกิดมาไม่เคยมีบงมาก่อน
โอ้
บงอันแรกคือบงน้องไอล่าคือแฟนคลับทำให้
อ่า
อ่า
อันนี้แบบมีบงเป็นของแบบน้องออมกนภัทรและพี่หลิงคงอ่ะ
เออ
มันเจ๋งนะ
ความพิเศษของผีเสื้อตัวนั้นมันมีความพิเศษยังไงบ้าง
ชอบผีเสื้อใช่ไหมนี่ผีเสื้อมากเลยอ่ะอีโมจิก็อีโมจิผีเสื้อ
เออ
ก็เลย เอ้ย
มันบินได้ไหม
มันบินได้บงนี่ปล่อย ขึ้นไปบนฟ้าเลย
เออแล้วอย่างพี่หลิงล่ะฮะมีแบบได้
ส่วนออกแบบ
เออออกแบบอะไรบ้างเหรอ
ถามพี่เป็นดาวปะ
มันเป็นยังไง
<laughs>
หลิงไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงคือขอโทษนะคือเป็นคนที่
ของพี่แสดงว่าพี่หลิงพี่หลิงยังไม่เห็น final แน่เลย
อ๋อ
แบบไม่ค่อยเล่นโซเชียลจริงๆก็เลยไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
อืม แต่เห็นของน้องยังคือเห็น
ไหนไหนไหนเปิดเปิดรูปบง
เขาบอกว่ามี
อ่ามี มีมี
พี่แมมขอรูปบงหน่อย
ไม่ได้ มีรูปวง
เพราะว่าเพราะว่าพี่หลิงน่าจะยังไม่
ของ
ยังไม่
เห็นมัน
หนูมี
เห็น
มันเพิ่งเอาออกมาเมื่อเช้า
สองอันเหรอคะ
มีหนึ่งอัน
อันเดียวแต่ว่าเป็นแบบ
หนึ่งอันของ
เธอ
นั่นไอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ต้องตั้งชื่อด้วยนะ
พี่สาว
ไม่เธออุ้ยได้ดูครั้งแรก
นี่ของเธอเป็นดาวปะ
เห็นครั้งแรก
เห็นครั้งแรกเธอต้องว้าวด้วย
เปิดตัววันนี้
ว้า
ว้าว
ว
สวยมาก
เออ
มีผีเสื้อกับดาว
ใช่
แล้วก็เป็นหัวใจนะคะ
คือตอนนี้ดอกไม้เธอร่วงลงไว้ที่พื้น
ไหนโชว์หน่อยเป็นยังไง
นี่เนี่ยเนี่ย
น่ารัก
น่ารัก
อ่า
อ่า
เอ อนี่เป็นยังไงล่ะ
แสดงว่าหลิงเป็นคนเลือกดาว
อ่าอันนี้รู้แล้ว
หรือว่าบางครั้งเขาก็อาจจะ
น้องน้องก็มีชื่อด้วยนะ
รู้ใจหลิงว่าหลิงชอบดาว
อ่า
อ่า
อืม
รู้ใจจริงๆเลยนะ
มันมีกิมมิกอะไรไหมไอ้บงเราพิเศษยังไง
ยังไม่เคยจับ
detail เขายังไม่ได้บอกใช่ไหมมันสามารถทำอะไรได้บ้าง
ใช่ใช่
ไฟกระพริบได้กี่สี
ฟังนะสิบแปดสี
เออ
แบบ
เออดูดิคนคนก็รอดจริง
เดี๋ยวจะ ไม่มีนะคะสิบแปดสีไม่มีอยู่จริงแต่ว่าก็ตื่นเต้นแล้วที่จะได้เห็นบงอันแรกในชีวิตของพวกเราสองคนนะแล้วก็แบบคิดดูสิถ้าสมมติจัดคอนคอนเสิร์ตกันคอนอย่างนี้เนาะ
เออ อ่า ที่จะถึงแล้ว
เรามองไปเป็นบงเราอย่างนี้เนาะโอ้ย
เออ เนาะ
วงวงมันต้องมีชื่อด้วยนะคะรู้ยัง
อย่างเช่น
ตั้งชื่อ
ตั้งชื่ออะไรอย่างเงี้ย
การตั้งชื่อให้
ขอกลับไปคิดก่อน
ต่อกลับไปคิด
คือ
เครียดเลย
อาจจะเร็วไปเพราะว่า
มันแบบว่าข้อมูลใหม่มาก
พี่หลิงเพิ่งเห็นเมื่อกี้
ช่วยช่วยกันคิด
ข้อมูล ใหม่ล่าสุดเดี๋ยวช่วยกันคิด
ใหม่ล่าสุดเลยอ่ะ
งานหน้าเจอกันมีชื่อให้แน่ๆค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราเปิดโหวตไหมเดี๋ยวเขาเปิดโหวตให้
เออ
อ่าได้
อ่ะฝากแฟนๆสามารถสั่งซื้อสั่งจองกันได้แล้วเนาะ
ค่ะก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองได้นะคะติดตามรายละเอียดได้ทางโซเชียลมีเดียของช่องสามนะคะ
อ่า เผื่อคอนเสิร์ตถือกันทุกคน
อืมความเก๋
โอเค ความเก๋
เห็นว่าทั้งคู่มีแผนที่จะซื้อบ้านด้วยมีมีความคืบหน้าบ้างไหม
หนูยัง
ยัง
ใช
ข่องหนูอยู่ระหว่างตกแต่งแล้วค่ะ
ตกแต่งแล้วเหรอ
ใช่
โอเค
ใกล้ๆแล้วใกล้แล้ว
ค่ะ
นั่นแหละตรงนี้ไม่
ในโซเชียล รูปโปรมีในโซเชียล หรอ เอาแฟนขอได้เป็นได้ด้วยนะ
น่าจะ ไปเห็นกันยังไง
เผื่อพี่เสือเปล่า
ตรงกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้รูปมา
ได้แล้ว
ไปตรงไหน
เอาแม่ปิดนะ
เดี๋ยวคนขยับตรงนี้เลย
อาจจะต้องให้น้องลงในโซเชียล
อ๋อมาทางนี้มาทางนี้
ขยับเข้ามาได้ อ๋อฝั่งนู้นมา
มานี้
กล้องนี้ก่อนนะคะสาว โอเค สวยมาก
ต่อตรงนี้นะคะ เป็นอย่าง
อ๋อโอเค ย้ายใช่ไหม
น้องขาน้องน้องขา
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ด้วยนะจ๊ะ
น้องไหนคะสามสองหนึ่งค่ะ สวยจึ้งนะ
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
อีกกล้องนี้ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ กล้องขอสายตาคู่กล้องนี้ถ่ายรูปกล้องนี้ลูกไม่ได้